ซึ่งผมก็เคยสอนคือมันก็มี 3 จังหวะด้วยกันคือ สวัสดีครับ วันนี้พบกับหลุย Moto Life Fun แค่บิดชีวิตก็สนุก วันนี้เราเข้าสู่ช่วง MRF Basic The Series นะฮะ คลิปนี้สนับสนุนโดย Moto Life Fun แค่บิดชีวิตก็สนุก <laughs> คือกำลังจะบอกว่าคลิปตัวเองสนับสนุนตัวเองครับ เพราะว่าไม่มีใครสนับสนุน <laughs> งั้นเรามาอธิบายถึงเรื่องแบบในการที่เราจะขับขี่ในจังหวะนี้ครับ ซึ่งผมก็เคยสอนคือมันก็มี 3 จังหวะด้วยกันคือ 1 คือเตรียมตัวเข้าโค้ง 2 คือไหล 3 คือเปิดคันเร่งออกเข้าลาย สำหรับจังหวะนี้คือจังหวะที่เราจะเทโค้งเป็นประจำแต่ สิ่งที่เราจะต้องเอาเพิ่มเข้าไปด้วยคือเรื่องสายตาที่ผมเคยบอกไปครับไอ้ตรงจังหวะนี้คือจังหวะที่เราจะเข้า เราก็ต้องเบรกตึ้งเตรียมท่า lean in lean with in out โอเคแล้วแต่ไหลเข้าไปโอ้อะกดรถเป็น lean out ไปสายตามองนะสายตามอง พอถึงจังหวะตรงช่วงตรงกลางตรงนี้ฮะเปิดคันเร่งออกปึ๊บสายตาเรามองไปอีกกลวยหนึ่งปาด ก็จะเป็น3จังหวะนี้ สำหรับในการใช้ท่าทาง ลายก็สำคัญถ้าอย่างเช่นเราเข้าชิดตรงนี้ ก็จะทำให้เวลาเราขับขี่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องฝืนรถมาก มีโอกาสที่มันไม่พ้นและเราฝืนไปก็จะล้มครับ ดังนั้นเราควรจะมีลายในการขับขี่ที่สม่ำเสมอ คือเวลาเราขี่ในบนถนนหรือขี่ฝึกซ้อมเนี่ยเราควรจะเปิดลายนิดนึงเพื่อที่ให้เราสามารถเข้าโค้งได้อย่างง่ายดายครับโอเคก็ขอขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Moto Life Fun แค่บิด ชีวิตก็สนุกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปก็น่าจะเหลืออีกแค่2 EP แล้วครับเราก็จะตัดจบของ MRF Basic The Series นะครับแล้วก็เราจะมีกลุ่มทาง LINE แล้วก็กลุ่มทางเฟซไว้เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ในใต้โพสต์นี้เนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
รับสอนขับขี่รถจักรยานยนต์สำหรับผู้ที่เริ่มต้นการขับขี่ ปรับพื้นฐานในการขับขี่ เสริมทักษะในการขับขี่ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ เพียงแค่คลิกเลย